กระไพบูมีอันนั้นมือไปนะ
เอา นี่ไง
สวัสดีครับผมสบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้กะ
ตะหลิว
กูบ่มีกระไฟเออกระไฟในโต๊ะ
กินอีกกินอิหยังนี่
ผักกระทะ ผักกระทะ
ผักกระทะ
อืม
ปลาโถ
กินเลี้ยง กินชงนะเช้าเออนะเช้ากินบ่บาย
กินเลี้ยงทรงน้าสาวพี่น้องน้าสาวจะกลับบ้านแล้วทุกคน นี่แหละพี่น้องมาเป็นเดือนละสองเดือนแล้วพี่น้องยังบ่มีงานเลย
บ่มีหมูเด้อมีแต่ผักกระทะ
นี่พี่น้อง สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะกันสิ
เดี๋ยวหันมาทำพี่ดาวทำพี่จกปาก
พี่ตากับไม่ใช่พี่จิกกับเราแล้วอย่าลืมกลับมาด้ว่ย
ใช
เดี๋ยวก็มา
พี่จิกจะกลับบ้านแล้วลูกพี่จิกจะกลับบ้านแล้วนะลูก นี่ก็
ไหนกูเป็นอีกทีวะ
นี่ก็บักล่าก็เลี้ยงส่งพี่จิกยินไหมชื่อหมูกระทะเลี้ยง
กลับบ่
ผักกระทะ
ผักกระทะ
น่ากินนะเฉาเจออันตะเรียกเจอ
หมดแล้วแม่
โอเค
ตะเรียกเจอออยนะจริงออยอันตะ
นี่แหละพี่น้อง
นั่นให้ที่ร้ายไปเลย
เรียกเจอออยอัน
เพิ่นมาเพิ่น
ให้มึงก็ชูบ่
เพิ่นมาได้สองเดือนแล้วได้พี่น้องยังบ่มีงานเฮ็ดเพิ่นก็จะเมื่อแล้วบัดนี้เพอบัตรเพิ่นหมดอันนั้นแล้วสิหมดแล้ว
ของกูสีแดง
พอเป็นบัตรท่องเที่ยวเลยพี่น้องเนาะ
เต็มพอดี
นั่นจะเอาไอ้ก็
เพิ่นสิกลับมื้ออื่นพี่น้องเพิ่นสิกลับมื้ออื่น
ออกก็เด้อถ่ายรูปดิกาแฟฮะ
เพียงสื่อใส่จี้เหล่าเมจิมึงเอามาเพียงนี่ฮะ
เออไม่
มันคนละยี่ห้อได้ล่ะ
มีเออมีเมจิป่ะ
คนละยี่ห้ออันนี้ของกูนี่เน็ต
เออ คนนี้มันเท่าไหร่วะ
อันนี้ไม่เท่ากูกินพ่อเท่ากูกินแล้วสีเขียว
น้องเที่ยงครับ
เออแล้วแต่นะใครจะกินกินแล้ว
อ่ะสวัสดีก่อนลูก
สวัสดีครับ
กูอยากได้ตัวแห้งๆกับ
สวัสดีครับ
แบบว่ากิน
วัน
เอาใส่ที่ไหน
สองมือสอง
นี้วันหยุดใช่ไหม
บ่เขียน
บอก
ได้อยู่สอง
บ่เขียนก็ใส่
อะไรแบบคนกิน
งาน
วันหยุดสองวัน
น้ำบอก
พรุ่งนี้วันอะไร
โตแบบว่า
บางนมตัวนี้แพ็คน้อย เออของเขาแพ็คไงเอาไปใส่ลง
พรุ่งนี้วันอะไร ฮะ
ก็บอกว่าทาน
พรุ่งนี้วันอะไรครับ เบาเสียงน้อยลูกเบาเสียงน้อย
ไม่ได้ซื้อขนมอย่างไร บอกน้ำฝนบ่มีขนมให้กิน
พอถามอ่ะพรุ่งนี้วันอะไร
คือบอกเขานะ อาทิตย์ คือว่าบอก
พรุ่งนี้วันอะไร
เสาร์
บอกอะไร
อาทิตย์ ซื้อขนม
อะไรนะ
มีเนย
อาทิตย์วันอาทิตย์
เขาโรงเรียนอยู่ไม่รู้
มีเท่านี้
เขาให้พอกูเราได้พันหนึ่ง
วันนี้วันเสาร์
พอแหละ
อีพอก็กินกาแฟไปได้เลย
เออ
กูให้กินหรอก
บอกให้กิน
มาเด้อพี่น้องมา
วันนี้วันเสาร์
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันครับผมมา
พรุ่งนี้วันอะไร
วันเสาร์
แซ่บๆนำกัน
พรุ่งนี้วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันเสาร์ที่ไหนเรียนกายแล้วนั่นเจ้า
น้องเทียนเบาหน่อยลูก เบาหน่อยครับ
มาอย่างคือบันไดประตูใหญ่
มึงก็ว่า
ป่วยเอ้ย
มึงก็ว่าไป
เดี๋ยวมันด่าคืนนะ
ไม่เอา
มันบอกเลขบ่ชื่อเนี่ยมันด่าคืนนะ
วิ วิไฟโวได้ดอกคนนี้นี่คอยนี่โวได้เยอะ
กินหลายๆมื้ออื่นก็เมื่อบ้านแล้ว
อุ๊ย
นั่นมันก็ปงยังไว้หัน
มื้ออื่นกลับบ้านแล้ว
พี่ไอ้เขาอยากใส่จะเลย
มาเลยไปจานเลยมากิน
ไป จูบุก
ฮะ
ผักนี่มา
ไปจูไปได้
เขาอยากใส่จ้ะ
ใช่ยัง
มามากินผักนี่มา
เอาน้ำมาก่อนเนี่ย
เอาน้ำ เอายังได้ไอเป็นตากล่องอยู่
กันว่าก็ไปก็ไปลีมึงไปลีไว้ใส่
สุกยังวะสุกกินกัน
ฮะ
อุ๊ย
เอ้ยเอ้ยจะหยิบให้ก็ได้ตัว
หยิบอะไร
ไกลๆนะ
ไม่ต้องให้กันบนฟ้า
ยิบไหล
นั่นนะ
ไปก็อยู่นอกอะไรมันอยู่บนไหนกูหาบ่อยแต่กูคือเอากับไฟกูเองอะ
เดี๋ยวก็
ปากกับยาสูบ
มันจะกินกล้วยเป็นโมง
แล้วก็หางาน หางานให้ได้ก่อนเด้อที่ลงมาบัดนี้เด้อ
รอบหน้าฮะ
เออ
ผมให้ไม่ได้อยู่
เกี่ยวเขาเรื่องนู่นเดี๋ยว
ฮะ
ไป
คนจะมา
เออ เกี่ยวข้าวแล้วพู้นแล้วก็แบกข้าวสารมาให้อ้ายกินนำ
ได้เขาจะเอาเข้าใหม่มา
ใจเย็นลูกยังไม่สุก
เออพอดีแล้วฮอดฮอดมื้อนั้นพอดีอ้ายก็
เย็นเย็นเกิน
อ้ายก็หมดอันนั้นพอดี
มันละลายเร็ว
ฮะ
ลูกเจ้า
เอาเอาเอา
บดีก็เงาะ
จันมึงมากินนะจัน
ไม่ไม่ต้องถ่าย
มันปะอะไรอันนั้นมันยำมัด
น้องเตียน
เขาก็เดียวมันใส่มือ
กระเช้าจ้ะ
น้องเตียน
เลยมันใส่ตีน
ทำไมไม่เอิ้น
ปะโทก็จะจ๋าแม่เลย
ฮะทำไมไม่เรียกเป็นไร
เอาตีนตะกิดเลยเด้
เป็นไร
ข้าวมีให้
จ้ามันเอาตีนไปตะกิดเหรอ
ไม่รักไม่รักพี่ตาแล้ว
มันมันบอกมันชิมือกินมาม่าอยู่ห้องบนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตาสิกลับบ้านนี่เอายังไง
มันหายเลยฮะน้ำตาโหยหากระโตกประตงไม่สูบมันเลือกกระทงอะบอก อีก็ว่าว่าบ่ได้คิด อีนี่ก็ให้
ไม่รู้เอามัน
ไม่ยันแห้งเงียม
มันเพื่อนกับเฟซมันนอนในเนื้อทีละ
น้องเฟซนอนในที่น้ำ
อาอาจารย์นมัวยังไงเบ๊บ่ละอะว่าลักยาน่ะพูดเจ็บบ้านป้าทุบ
ไม่โอ้ยแล้ว
บ้านอาจารย์เป็นพี่พิยัดตัวลูก
คือ
ไม่แปะ
มันแทงเจ้านานอยู่อ่ะ
ไม่แปะ
และตาเนี่ยเรื่องจ่ายไม่ได้แล้วก็ตาเนี่ยจ่ายไม่ต้องจ่าย
แต่มึงก็มาเนี่ยเนาะจันเนาะแต่มึงก็มาเนี่ยก็เบิ้ลคำบอก
เออมันอยู่มึง
อะไรเนี่ยเนี่ย
อ่าเลยไอ้จวนไปจนมือขาออกเลย
อย่าอย่าวัวเอาคือไป
อยากกินมันจะเอาแซงบ่ผักนะ
ถาม
พยานฮอดบ้านได้สามโมง
เอาแล้วหนังรถไฟรถไฟไม่ได้ติดไฟแดง
แล้วเมื่อแต่เช้าพุ่นเหรอแล้วเพิ่งมืออะ
เมื่อแต่เช้า
คือสิแซ่บเนาะแซ่บบ่เฮ้ย
แซ่บเติบ
ฮอดตั้งแต่สามโมงแล้วอะ
แซ่บ
แซ่บเติบ
พุ่นน่ะพี่น้องเฮ็ด
อร่อยไหม
อร่อย
พี่จันไม่กิน
พี่จันจะร้องไห้
กลัวพี่จันเป็นอะไร
อือ
พี่จัน
ข่อย
พี่จันไม่พอเกลือ
ข่อย ข่อยได้ยินแต่ว่าอัน
อืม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 
อีกอย่าง นางเอาอองเรียง
ชู
ว้านี่กรอบแล้วนี่
อืม กินปะ
เล่นเกมเขาหัว
ฮะก็บอกไปแล้วแล้วแต่เจ้าแล้วแล้วแต่เจ้าแล้วเรื่องครอบครัวเจ้า
หนูขออันต่อได้ไหมแม่
ได้ได้ได้อะกินอันนี้
เนาะ
พูดไม่ได้นี่
ก่อน
ฮะ
พูดอะไรอ่ะ ไม่น่ารักกันนะคะ
อืม
พี่ตาไม่น่ารัก
โทษค่ะแม่ค่ะแม่ขอโทษค่ะแม่ค่ะ
ไอ้เข็มไม่ใช่ปะเขาเก็บข่อย
ลองหา
นี่มันข้างหลัง
หมดแล้ว
ค่ะขอสดขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เอามา
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอามาอันกำกรอบ
ฉันยังเลยจริงด้วย
แต่มีแต่มีแต่น้าสาวทั้งนั้นแหละพี่น้องนี่ก็น้า
ไหนบอกว่ากินมา
กดไล
สาว
ม่าแล้วเอ็ม
ค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ก็นี่ก็น้าสาวแล้วพี่น้อง
ใช่
กดไลค์กดแชร์ให้แน่
นี่กินกล้วยอยู่พี่น้อง
อุ้ย
กินกล้วยอยู่
ไปอีก เธอทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง
น้าสาวไปดอกน้าสาว
เราจะฆ่าฉัน
มือฉันท้องฉันต่อยขนมบ่ได้เลยยาย
ไปคิดว่าสุดใจเห็ดขนมกันมาดีกัน
โอ้
ขอมันสักถุงนะเสือมากิน
ครับ อ๋อที่ฝากใครคนอื่นคนกินตัวกันเห็นกันแล้วว่าใช่พ่อ
โอ้ไม่ อืม เราจะฝากเมื่อบาน
คุณป้า
นี่ก็นี่ก็
ฉันอยากกินขนมเปี๊ยะนี่แหละ
แม่ของลูกชายเองนี่พี่น้องนี่ก็ได้นี่นี่ลูกชาย
มันบ่มีไง เออไพ่บอกให้เธอ
สวัสดีครับบอก
นี่
ไพ่บอกให้เธอเมือไม่ตรงกับวันมันละ
อ่ะมานั่งจ้ะ สวัสดีครับ
เขาโกหกกันนะ
ชิมก่อนก็ได้เห็นเห็นแต่วันจันทร์วันเดียวจนจนหยุดลงแต่วันจันทร์
ช่วงนี้ลูกสาวเรามา
เช้ามาจากอังกฤษ
มาไกลแท้
ค่อยๆกิน อย่าพาวอย่ารีบ
บางหมืออันนี้ไม่แข็ง
มื้ออื่นก็วันอาทิตย์ มื้ออื่นก็หยุด
สองร้อยยี่สิบเจ็ดคน
อื่นไม่ได้อยู่ได้ทางไปเอาเครื่อง
อืม
อื่นเอาไปเอาเครื่อง
อยู่บ้านนี่อยากกินอะไรได้ชินดาดมันเป็นจังไดชินดาด
ยังกูสิ้นด่ะ
ชินดา
กินดา
อันนี้บ่อันนี้บ่อันนี้บ่เขาเอิ้นเขาเอิ้นชินดาดบ่อยู่บ้านเฮานี่
นี่แหละเนี่ย พี่ตาน่ะอยู่บ้านเห็นเขาไปกินชินดาดนี่ลงซุยนี่อู้ยเขาไปกินชินดาด
บ่ ฮะ แม่นบ่อยู่บ้านเขาเอิ้นชินดาดบ่เนี่ย
เออมาแล้วชะออนเข้าตู้เย็นปะ
ก็อยากไปเด้
เหรอ
เขาคือได้ไปแม่
ไอ้แซ่ ไอ้แซ่ไปเปิดบัญชีได้ปะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้ต้องไปดูก่อน
ได้มาได้เธอทำไหมไม่ดอก
เออนานกูว่ากูยังจะไป
กูก็ยังเปิดอยู่แต่กูเขียนหนังสือบ่เป็น
อันนั้น
เปิด
พอนั่นไอ้สันพอได้บันจะรัด
ว่ากูว่ากูขนาดกูยังอยากเปิด
ก็อยากให้เปิดทุกคนนั่นละ
จะจะไม่ต้องทาถามจะไม่ต้องถามธนาคาร
จะได้เก็บไว้
เราไปปั่นกันอย่าเอาเงินเขาไปหลายร้อยสองร้อยก็พออย่าปั่นหลาย
เวลาจะได้ โอนเข้าบัญชีภายบัญชีมันไงจะได้ไม่ต้องลงกันจะได้ไม่ต้องถามว่าผู้ใดได้เท่าใดเท่านี้เท่านั้นไม่ต้องไม่ต้องทำใบ
เขาก็มีสลิปให้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องจะต้องไม่ต้อง
ใบเงินเดือน
No no พูดไม่ต้องพูด
บายใบเงินเดือนเงินเดือนบัญชี
ว่า ว่าปันเพื่อนเพื่อนกับเขาอะเนาะ
ให้เยอะมันนะ
มันมือมันบังอันนั้นไง
ที่นี่มันคือบอกใครงามมันตัดเรื่อง
มัน
จะไปตัด
มันพอแล้ว
ตัดไม่ตัดแล้ว
อ่ะพอแล้วไง
ไม่โดนแล้วดู
อ่าโอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็
ชิมชิอิ่มนี้จากระได
เดี๋ยวก็จะกินหมด
เออ
ตากล้องจะนั่งไห้
แต่กล้องที่ได้เบิ้งหมอแล้วคือ
ตากล้องจะนั่งไห้
เนื้อแต่คักให้ช้องช้ำหยำแล้วจิ
แล้วแต่กล้องนะพูดให้กินแล้วเข้มบุญ
เออว่ะ
โอ้ตากล้องกินน้ำเค็ม
นี่เด้เมื่อนอกไพ่แล้วนี่เด้เราจีนนักเค